ทำอาหารเช้าให้สามีกันค่ะ ก็ทำข้าวกล่องให้เขาไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ นี่ก็คือตื่นกันแต่เช้านะคะ เพราะว่ายัง jet lag อยู่ เราคือตื่นตั้งแต่6โมงครึ่งเลยเช้าของสามีวันนี้ก็จะมีblackpudding ค่ะ ที่เป็นอาหารเช้าดั้งเดิมของคนสกอตแลนด์ แล้วก็มีเบคอนไก่งวงค่ะ แล้วก็ย่างหน่อไม้ฝรั่งไปด้วยค่ะ คนถามเกี่ยวกับเนยนะคะ ว่าใช้แบบไหน เนยเค็มที่เป็นแบบเค็มน้อยนะคะ เพิ่มเห็ดย่างไปด้วยนิดหน่อยค่ะ พอเบคอนของเราสุกแล้วก็ตักวางไว้ข้างจาน จากนั้นก็มาเตรียมไข่เพื่อที่จะทำไข่คนค่ะ ใช้ไข่สองฟองนะคะ เติมพริกไทย แล้วก็วันนี้ใส่เป็นนมอัลมอนด์ค่ะ ก็เติมเกลือด้วยนิดหน่อยนะคะ นั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ค่ะ ไม้ฝรั่งย่าง เห็ดย่าง แล้วก็blackpudding ของเราสุกแล้วก็ตักวางไว้ในจานค่ะนั้นก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่เนยลงไปนิดหน่อยค่ะ พอเนยละลายแล้วก็ใส่ไข่คนที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ นั้นก็คนคนขนาดความสุกตามความต้องการเลยนะคะ สามีก็จะกินความสุกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตักวางไว้ข้างจานค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่ผักโขมลงไปค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะ เราจะใส่น้ำมันงาเพิ่มไปด้วยนิดหน่อยเพื่อความหอมเป็นความร้อนนิดหน่อยก็สุกแล้วนะคะ ผักโขมแล้วก็ตักวางไว้ข้างจานค่ะ ตกแต่งจานด้วยมะเขือเทศหนึ่งลูกค่ะ อย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้สามีกินกันค่ะ ช่วงนี้ก็คือเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าก็คือเขียวชอุ่มมากๆค่ะ ระหว่างที่สามีกินข้าวเช้าอยู่นั้น เราก็มาเตรียมข้าวกล่องให้เขาไปกินกลางวันที่ทำงานค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมลงไปเจียวค่ะพอกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่หมูสับลงไปผัดค่ะ จะทำผัดหน่อไม้หมูสับให้เขาไปกินที่ทำงานนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดด้วยนิดหน่อยค่ะ พอหมูสุกดีแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วก็เติมซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกสักรอบ แล้วก็เติมพริกสดลงไปค่ะ จะใส่ใบมะกรูดแห้งแช่น้ำไปด้วยนะคะ เพื่อกลิ่นหอมค่ะก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเป็นอันว่าเสร็จค่ะ ก็มาตักใส่กล่องนะคะ กับข้าวก็คือทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เพิ่มข้าวไปให้สามีด้วยนิดหน่อยค่ะ ก็มีไข่ต้มสองฟอง ปกติมื้อเที่ยงสามีจะไม่ค่อยเน้นข้าวค่ะ ของกินเล่นวันนี้ก็จะมีถั่วอัลมอนด์หนึ่งกำมือค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ช้อนกับส้อมลงไปด้วยค่ะ ทุกอย่างเสร็จแล้วก็ปิดฝาเอาไปให้สามีครั้งกินข้าวเสร็จเขาจะไม่ลืมขอบคุณค่ะ